ตอนนี้ป่าที่แก่งกระจานเป็นมรดกโลกหุบเขาโพธิสัตว์ก็เป็นมรดกของโลกไปแล้วที่เราจะช่วยกันสร้างไปปลูกยางนาตะเคียนมะค่าพยุงสักเราไม่ได้ใช้หรอกค่ะ ใครใช้คะ เรามาแล้วไปเราได้โอกาสทำเราทำด้วยหัวใจของผู้รับใช้คนอยู่ต่อไปนะคะเพราะนั้นถ้าเราฝึกเลยว่าอ๋อเราจะละราคะก็คือต้องให้คนอื่นเป็น ถึงเวลาให้ตนีขี้เหนียวให้ไม่เป็นนี่เย็นไม่ได้นะ ให้ไม่เป็นเย็นไม่ได้ลูก เราลองดูภาพที่ตอนนี้กำลังขึ้นนะคะเนี่ยเด็กๆแม่ชีน้อยของเรานะคะเด็กๆใน โรงเรียนที่อยู่ที่สองพี่น้องเนี่ย เดินเข้ามาหาคุณแม่เขาเป็นดอกไม้บานในขณะที่เขาเดินเข้ามาหาคุณแม่เนี่ยเขาทำให้ใจของเขารู้ตื่นและเบิกบานนั้นเราจะเห็นเลยว่าดอกไม้มันบานอยู่ในหัวใจของเด็กเราปลูกต้นไม้อยู่ในหัวใจของเด็กหุบเขาโพธิสัตว์จะมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ตามเด็กมันบานก่อนแล้วพอเด็กตรงนั้นบานเนี่ยนะคะคุณแม่เชื่อมั่นเลยว่าตรงนั้นนะคะจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่เราได้ทิ้งมรดกไว้ให้กับโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะยกบิ๊กมูฟที่คนอื่นไม่เอาแล้วไปตอนนี้คุณแม่ทำงานกับหลายเครือข่ายมากแม้กระทั่งเครือข่ายที่มีต้นโพต้นไทรต้นไกต้นกลางที่ไหนไม่เอาคุณแม่รับหมดเลยนะคะ เพราะเรามีต้องเยอะอะแล้วเราเนี่ยวางแผนการทำงานเรามีนาขั้นบันไดมีหุบเขาสมุนไพรเรามีวิธีการที่จะทำให้มันเกิดทั้งหนึ่งพืชที่เราปลูกแล้วเนี่ยเราเชื่อเลยว่าออกซิเจนที่ได้จากตรงนั้นมันเป็นของโลกอยู่แล้วแหละพืชทุกต้นเล็กใหญ่เหมือนกันคือเราอย่าไปคิดว่าเราต้องมีเงินเยอะๆก่อนเราถึงจะทำงานปลูกต้นไม้ถือเป็นการให้ที่ถูกที่สุดแต่ โอ้เศรษฐีเลยนะคะคือให้กับโลกเลยอ่ะคนที่ให้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วให้โลกได้ออกซิเจนจากต้นไม้หนึ่งต้นที่เราปลูกเนี่ยมันมหาศาลมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ฝนตกฤดูกาลดีมากเลยค่ะคุณแม่ก็เตรียมต้นไม้ไปลงเนี่ยไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยเป็นหมื่นสองหมื่นต้นแต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยเป็นพันต้นคืออยากจะให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้ในเวลาที่เรากำลังมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละการให้ที่เรารู้สึกว่าเราเย็นได้เราให้คนอื่นเป็นมันไม่ได้ให้เพื่อตัวเราลูกแต่มันให้เพื่อลดตัวตนของฉัน แล้วมันเป็นรางวัลกับโลกอันนี้แหละค่ะที่อยากจะบอกว่าเหนื่อยกายก็เหนื่อยไปเถอะทำงานหนักก็เหนื่อยแต่ใจไม่เหนื่อยเพราะจิตมันคิดจะให้เมื่อจิตมันคิดจะให้มันเบาจิตที่คิดจะเอามันหนักเพราะนั้นการให้ของเราต้องไม่รอคอยว่าใครจะชมเราใครจะตบมือใครจะเห็นว่าเราดีเราถึงจะทำต่อไปให้เห็นว่าเราไม่ดีเราก็จะทำถ้าเรารู้ว่าเราทำแล้วมันเป็นการปล่อยวาง